สบายดีสบายดีหมู่เพื่อนทุกคน มื้อนี้ก็พาหมู่เพื่อนทุกคน และชาวพี่น้องยูทูบเบอร์ทั้งหลายที่เข้ามากดติดตามกันเนาะและผู้ติดตามทั้งหลายของช่องเกดเกดสายเลาะก็ได้มาพาหมู่เพื่อนมาเลาะตลาดสามัคคีไซอีกแล้วมื้อนี้เพราะว่ามาซอกหาเห็ดละโงกเนาะเห็นว่าเห็ดละโงกออกหลายและราคาถูกเนาะนี่ไงเห็ดละโงก แล้วก็ยังมีเห็ดผึ้งแล้วก็ยังมีเห็ดเพาะปลาก็หลายหลายเนาะทุกคนเนาะมื้อนี้เนาะอ้าวเชิญหมู่เพื่อนทุกคนรับชมคลิปของเราได้เลยเนาะตลาดสามัคคีไซแม่นตั้งอยู่เส้น อา หนึ่ง เด้อเป็นตลาดตอนแลงเด้อคันแม่นของป่าของดนดงแล้วแม่นเพิ่นป่าปูปลานาน้ำเพิ่นก็มาขายตอนแลงเด้อกับพี่น้องชาวไทยพี่น้องชาวต่างประเทศอยากจะมาซื้อก็ให้มาซื้อช่วงแลงเด้อหนึ่งโมงสองโมงลงไปเนาะอ๋อนี่ก็คือแมงแคงเนาะทุกคนเขาว่าป่นแจ่วแซ่บเนาะแมงแคงน้อยเนาะอันนี้ก็บ่เคยกินจักเทื่อเดะป่นป่นป่นแมงแคงอะแจ่วแมงแคงอะนะส่วนหลายก็มีแต่เห็ดเนาะทุกคนเนาะลิ้นเจาะลิ้นจี่อ้าหมู่เพื่อนทุกคนคันว่าผ่านเข้ามารับชมช่องของเราแล้ว อย่าลืมกดติดตาม แสดงความคิดเห็น กดกระดิ่ง กด Subscribe เพื่อจะบ่พลาดในการอ่ารับคลิปของเราในแต่ละครั้งเนาะหมู่เพื่อนมักคลิปแนวใดก็แนะนำเข้ามาได้เด้อ อันนี้ก็คือประเทศลาวของเราเนาะ บรรยากาศตลาดแต่ละมื้อของกินบ่ซ้ำหน้าเนาะ ความอุดมสมบูรณ์ของลาวเราก็ยังมีหลายอยู่เนาะทุกคนเนาะหม่ำก็มีนะทุกคนหม่ำแซ่บและที่สำคัญหน้านี้หน้านี้ก็มีหมากหมั่นนะทุกคนเนาะหมากหมั่นเพิ่นเอามาแต่แขวงเชียงขวางพู้นเนาะมาขาย นี่เนาะหมากหมั่นถ้าเป็นหมากแดงๆแนวนี้เนาะมันจะหวานนะทุกคน แต่ถ้าออกเขียวๆเหลืองๆแล้วมันจะส้มจะกินกับแจ่วก็ได้เนาะแซ่บหมากหมั่นเนาะขายขึ้นห้างนั่นแพงอยู่ไดอันนี้ก็เป็นเห็ดเนาะเพิ่นขายเป็นถาดนี่ก็ถาดสี่สิบห้าสิบเนาะทุกคนเนาะบ่ฮอดร้อยบาทเนาะอันนี้ก็เป็นกุ้งน้ำของปลาน้ำของเนาะทุกคนเนาะหลายหลายบ่ได้แพงเลยเนาะกิโลบ่ฮอดร้อยบาทเลยเนาะกิโลหนึ่งเนาะเอาไปก้อย เอาไปต้ม เอาไปปิ้ง โอ้ยแซ่บมีไข่กับทุกโตเนาะทุกคนเนาะ เอามาฮอดนี้ก็จะขอจบคำบรรยายเพียงเท่านี้นะทุกคนเนาะ ก็อย่าลืมหมู่เพื่อนอ้ายเอื้อน้องที่เข้ามารับชมกันก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาและกดติดตามกดกระดิ่งของเฮาได้เด้อเพื่อบ่พลาดคลิปที่เฮาจะลงต่อๆไปก็พยายามจะเฮ็ดคลิปหลายๆเนาะทุกคนให้หมู่เพื่อนได้รับชมเนาะ อ่ามาฮอดนี้ข้อยก็ต้องขอจบคำบรรยายเพียงเท่านี้เชิญผู้หมู่เพื่อนทุกคนรับชมคลิปจนจบเนาะทุกคนเนาะว่ามีอีหยังแหน่เด้ออ้าวตัวผู้บรรยายก็ต้องบ๊ายบายก่อนเด้อ